โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ควรระวังสำหรับนายทุนในการรับขายฝากแล้วกัน เพราะว่าโอเคหลายๆคลิปเนี่ยผมพูดจะบอกแล้วว่าขายฝากเนี่ยมันเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีในการลงทุนอสังหานะครับทีเนี้ยหลายๆคนที่อยากจะเริ่มเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามันข้อควรระวังมันมีอะไรบ้าง หลักๆเลยอ่ะผมบอกได้อย่างเดียวเลยครับว่าการทำขายฝากสิ่งที่ต้องควรระวังเลยนะครับคือการรับของที่มันเข้ามาราคาสูงกว่าราคาตลาดแค่นั้นเอง หมายความว่าวันนี้เรารับขายฝากปกติเรารับที่ราคา 50% ถูกไหมครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาก็อาจจะแบบดันราคาไม่ว่าจะเป็นแบบให้บริษัทประเมินแล้วดันราคาจากบริษัทประเมินก็แล้วแต่หรือนายหน้าเองมาหลอกเราก็มีครับว่าดันให้มันยอดสูงๆอย่างเช่นราคาขายเนี่ยบ้านหลังนึงประมาณ3ล้านปกติเรารับขายฝากกันอยู่ที่1.5 ล้าน แต่ว่าบางทีเนี่ยนายหน้าหรือว่าบริษัทประเมินหรือเจ้าของทรัพย์เองก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะพยายามดันให้มันเป็น3ล้าน3ล้าน5ซึ่งมันเลยราคาตลาดไปแล้วพูดง่ายๆคือเขาก็มาเหมือนหลอกขายขาดให้กับเราเนี่ยแหละก็คือขายทำขายฝากปุ๊บแล้วก็ปล่อยหลุดได้เลยโดยที่เขาไม่ต้องสนใจเพราะเขาได้เงินมากที่เขาต้องการแล้ว อันนี้คือข้อแรกที่ควรระวังที่สุดครับก็คือการรับทรัพย์เข้ามาเนี่ยเกินกว่าราคาตลาด วิธีการที่เราไม่อยากจะเจอตรงนี้นะครับก็คือง่ายที่สุดก็คือเราก็ต้องทำ survey เยอะหมายความว่าเราต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับราคาทรัพย์ใน location นั้นเยอะลงพื้นที่เช็คกับคนที่ขายเช็คกับกรมที่ดินว่าเขาซื้อขายกันจริงๆเท่าไหร่ครับซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยทาง InnoHome มีการทำข้อมูลตรงนี้สำหรับนายทุนไว้อยู่แล้วแต่สำหรับใครที่อยากจะลองทำเองเนี่ยก็แนะนำว่าหาข้อมูลตรงนี้เยอะๆนะครับ ข้อที่2ที่ควรระวังนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของพวกข้อกฎหมาย อย่างเช่นที่ดินตาบอดหรืออะไรเงี้ยบางทีราคามันต่ำมากจนเราแบบอุ้ยมันน่าสนใจมากเลยนะแต่เราอาจจะเช็คแค่ที่ดินของเราอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเช็คที่ดินรอบๆข้างเลยนะครับว่าที่ดินของเรามันมีทางเข้าออกไหมหรือมันติดข้อกฎหมายอะไรไหมเช่นติดเสาไฟฟ้าแรงสูงไม่สามารถขึ้นสิ่งปลูกสร้างได้เนี่ย แต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีข้อกฎหมายบังคับอยู่ว่าพื้นที่นี้ทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้นะซึ่งตรงเนี้ยต้องเช็คให้ดีๆเพราะว่าต่อให้ราคาถูกจริงแต่ว่าได้มาปุ๊บเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ก็คือเหมือนกับเราก็โดนหลอกขายมาเนี่ยแหละครับข้อที่3ข้อที่3เนี่ยครับก็คือจะเป็นเรื่องของตัวเจ้าของทรัพย์เองนี่แหละว่าคุยกันรู้เรื่องไหม เพราะว่าเอาจริงๆครับบางคนเนี่ยต่อให้คุยรู้เรื่องเนี่ยแต่ถึงเวลาที่เขาไม่มีเงินมาคืนเราจริงๆเนี่ย แล้วเราต้องไปจัดการขับไล่เขาอ่ะบางคนก็ลำบากใจบางคนก็ไม่อยากทำ หรือบางคนเนี่ย เจ้าของทรัพย์งอแงไม่ยอมออกก็มีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอ่ะจะต้องมีเขาเรียกว่าทางออกให้แต่ละฝั่งให้ชัดเจนอย่างสมมุติเป็นทาง InnoHome ที่ทำนะครับอย่างทางผมที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยก็คือ ผมอาจจะมีการติดต่อลูกค้าไว้ตลอดทุกเดือนอยู่แล้วคอยเช็คความเป็นมาของเขาก่อนรับเข้าเองแล้วก็จะมีเช็คด้วยครับว่าแหล่งรายได้ของเขาเนี่ยสามารถจ่ายเขาเรียกว่าชำระเงินต้นพร้อมกับเงินที่เขาเอามา กู้กับเราได้ไหมหรือที่เขามาทำขายฝากกับเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาจ่ายได้เนี่ยโอกาสที่ทรัพย์จะหลุดก็น้อยถ้าสมมติว่ามันไม่พอจริงๆเนี่ยผมก็ต้องมีการคุยกับเขาก่อนว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่สามารถหาเงินมาคืนได้เนี่ยให้ทางเราช่วยขายให้ก่อนไหมอย่างน้อยเขาก็มีเงินติดกลับไปบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางออกที่เราต้องหากับลูกค้ากับเจ้าของทรัพย์ด้วย ซึ่งตรงพอยนี้นะครับผมเลยอยากจะให้ระวังเรื่องของเจ้าของทรัพย์ไปด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นแก่ของถูกนะอยากรีบรับเข้าแต่ว่าอาจจะมีเรื่องปวดหัวที่หลังตามมาคือเจ้าของทรัพย์บางงอแงไม่ยอมออกบ้างหรือว่าอย่างที่ผมบอกก็คือ เราใจไม่แข็งพอที่จะไปขับไล่เขานะครับก็เลยอยากจะให้เรามีเตรียมทางออกให้กับ คนที่มาทำขายฝากกับเราด้วยก็จริงๆข้อควรระวังหลักๆผมว่ามีประมาณ3ข้อนี่แหละแต่ถ้าลึกๆกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมจะแชร์เพิ่มให้นะครับขอบคุณมากครับ